โอเคนะครับ เกมที่ผมจะมาลองเล่นใหม่นะครับ ในคลิปนี้ก็คือจะเป็น Golden Spatula นะครับ ก็คือเป็นเกมที่แบบแนววางกลยุทธ์แล้วก็วางแผนเพื่อเอาชนะ ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าเป็นมือใหม่สำหรับเกมนี้นะครับ ถึงจะเวลก็ตามเหอะไอ้เหี้ย ถ้าใครเล่นเป็นก็กรุณาแบบคอมเมนต์สอนผมเล่นหน่อยเพราะผมเล่นไม่เป็นนะครับไกด์ผมได้นะเพราะผมมือใหม่เหมือนกันนะ โอเคครับเราไปเริ่มกันดีกว่าโอเคครับเข้ามาได้เรียบร้อยนะครับน่าจะอันดับเรากดเริ่มไปเลยนะครับ ฟึบแล้วก็กดค้นหาการแข่งเรียบร้อยนะครับรอสักครู่นะครับเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนะ นะครับ เจอการแข่งขันเลยโอเค เข้ามานะครับ โหลดสักแป๊บหนึ่งนะไอ้ สงคราน ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมว่าสงคราน สงกรานอะไรเงี้ย โอเคครับ ผมกดผมซีแล้วบอกอะเมื่อกี้กูจะกดปุ่มเดินข้างตรงนี้ไอ้เหี้ย ได้ไหมผมวางตัวละครได้ไหมเนี่ยโอเค วางไปเลยนะครับเป็นตัวอะไรอะ เป็นตัว การเรนนะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมกาเล่นเปล่าไม่รู้นะครับช่างมันครับ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ตัวละครน่าจะเป็น ตัว fighter มั้งไม่รู้หรือว่าแทงวะไม่รู้ว่ะ เป็นตัวแบบ เก็บของนะครับโอเค ได้ตัวมาอีกหนึ่งตัวอะไรเก็บก่อน ก็นี่อันนี้ตัวข้างหน้าหมดเลยเหรอวะ เราว่าข้างหน้าหมดเลยดิ ดูนะครับตอนนี้ผมกำลัง เล่นครั้งแรกเรามาดูว่าผมจะได้ที่หนึ่งเปล่านะครับ เก็บของไปก่อนนะ โอเคนะครับถ้าผมได้ที่หนึ่งเนี่ย สุดยอดมากผมบอกเลย ตกใจหมดมันนึกว่าทิ้งอะไรมาให้ผมเมื่อกี้ตกใจเลยเฮ้ย โอเคครับผม ไม่รู้ว่าผมควรเล่น ผมควรซื้ออันไหนดีนะ ผมจะซื้ออันที่คิดว่าเก่งแล้วกัน โอเคนะครับระวังได้ไหมได้อยู่เนี่ย เอามาเลยน้องเราควรติดไอเทมเลยไหม เนี่ยครับไกด์มาสอนให้ผมทำอย่างนี้นะ มันจะได้ รับพลังชีวิตและเกาะ 20% 20 สิไม่ใช่ 20% อันนี้เราควรเลือกอะไรอ่ะ ไม่รู้กดมั่วเลยไม่รู้ว่าผมต้องเลือกอันไหนเฮ้ยได้2ดาวแล้วเนี่ย เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับว่าควรใส่เทมอะไรให้มันนะครับ แล้วพวกนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่เกราะใช่ไหม โอเค เก็บไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้มาปุ๊บแล้วก็เอานี้ใส่เลยนะครับ นี่ใช้อะไรอ่ะ ผมสู้ไม่ไหวว่ะคนดู สู้3ดาวเหรอ3บาทเลยเนี่ย เอาตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเอาตัวนี้ปุ๊บ เนี่ยครับใส่นี้เข้าไป โอเคนะครับผมพอเล่นเป็นนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่เป็นนะ ผมต้องติดตัวแท้งอีกหนึ่งตัวขออัพเวลหน่อยแล้วกัน โอเคนะ เฮ้ยตัวนี้มันฮิวได้เหรอวะ เก่งอยู่นะไอตัวข้างหน้า โอเคครับเราชนะได้ครับ1คนแล้วตอนนี้ โอเคนะครับ นี่ครับมันให้ซื้อเราก็ซื้อไป เราเอาตัวละครไปติด1ตัวด้วย ผลไม้นี่เราควรให้กินเปล่าวะ ไม่รู้วะเดินไปไหนอะ ไม่น่า โอเค อุ้ยทำไมตัวละครเขาเยอะจังเลยวะกูจะชนะได้ไหมเนี่ย อาจจะได้หรือเปล่านะ เฮ้ยเดี๋ยวมันดิ้งเลือดนะแต่มันดิ้งเลือดนะมันโกงนะมันโกงนะ ไม่โกงเลยฮะ ดูจะเลือกมั่วไปก่อนแล้วกันผมไม่รู้ว่าต้องเลือกอะไร เรามีไอเทมที่เป็นธนูนะครับ เราติดให้ตัวไหนดีวะ อันนี้ อะไรที่ใช้เป็นธนูบ้างกับธนู นี่ดาบกับธนู ธนูเหรอธนูก็น่าจะดู อัญเชิญพายุขนาดใหญ่ เฮ้ยเราชนะได้ทำไมตัวมันใหญ่อะ โอเคโอเค เฮ้ยได้2ดาวแล้วตัวนี้ อือฮึ เราควรอัพเวลไหมอัพนิดนึงแล้วกันจะได้เวล5นี่อันนี้ก็ตัวแทงแน่นอนมันอยู่ข้างหน้า มาครับ มือใหม่หัดเล่นเอาจริงได้ที่หนึ่งน้องๆไม่จริงหรอกพูดไปเรื่อยอาจจะที่ ไม่ได้ที่หนึ่งหรอก แม่งแอคเกินไอ้เหี้ย แอคออนสมอทอดาไอ ไม่มีคนเวล5 2คนเมื่อกี้มันขึ้นมาเขาเวล5แล้วผมก็เวล5เนี่ย มาแล้วครับไอ้สัตว์ประหลาดเจอกูแน่มึงอุ้ยทำไมตีแรงจังวะตัวเนี้ย ทำไมตัวนี้ตีแรงจังวะ ตัวที่ผมหามาได้น่ะ เฮ้ย ซื้อ อันไหนที่เราไม่ใช้แล้วก็ ขายทิ้งนะครับ อันไหนที่ตัวผมไม่ได้ใช้ผมก็ขายทิ้งเลย ไม่ทันวะ ไม่น่าไหววะรอบนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะเนี่ย เออเจอคนโหด damage 2,000นี่เหรอตัวนี้เราเนี่ยสูงสุดตอนเนี้ย เราควรจะจับแต่งของให้มันไหม อันนี้ได้อะไรอะได้กำปั้นเหรอ ตัวละครเราใช้กำปั้นไหมวะ ไอเทมอะ ไม่รู้วะ เฮ้ยอะไรอะ ทีมของคุณมีขนาดตัวเล็กลงแต่เคลื่อนไหวเร็วขึ้นและโจมตีเร็วขึ้น ทีมของคุณตัวใหญ่ได้รับพลังชีวิต3,000หน่วยและพลัง ชีวิต สูงสุด 4 บวก 4% อันนี้คุณจะมอบความเร็ว ไม่เข้าใจว่าผมเลือกอันนี้แล้วกันตัวเล็กแต่ตีเร็วไง ทันพอดี เฮ้ยมันดูดเลือดเหรออันเนี้ย ไม่เนี่ยไม่ได้ดูดเนี่ย ได้รับ พลังโจมตี15และพลังเวท15ดูดเลือดต่อเนื่องความเสียหายหุ้ยมันถูกเลือดนี่หว่าว่าเรา อย่างนี้เราอาจจะชนะทุกคนได้นะครับไม่รู้ว่าพูดไปเรื่อยวะ ไม่รู้ผมอาจจะแพ้ทีมนี้ก็ได้มั้งใครจะไปรู้ล่ะเนาะ แต่ว่าไม่แพ้หรอกเพราะว่าผมกำลังมาดีไงตอนนี้ทรงกำลังมาเลย ไม่น่าไหวว่ะ โอ้โห ขอเวล7แล้วผม ไม่จริงเขาจะ เนี่ยมันได้ละ นะครับ ผมจะเอาไปทำธนูไง เผื่อมันเก่งขึ้นไม่รู้ว่ะแต่มันใช้ไง ธนู ตัวละครไม่ได้สำคัญสำหรับผมหรอกผมจะไปทำ ธนูต่างหากแล้วน้อง นี่ธนูจะได้เป็นนี้นะครับ ตีติดเผาว่ะ โอเคเราได้2ดาวอีก1ตัวนะครับ โอเคนะครับคนนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่เราจะชนะได้อีกหนึ่งครั้งนะผมไม่รู้ว่าจะชนะได้เปล่านะแต่ผมได้มีผลไม้ทั้งสองหน่วยนู่นนะไอโอเคนะครับ ทำไมตัวนั้นเป็นอย่างนั้นนะ ผมสุ่มหาได้ไหมจะเพิ่งสุ่มดีไหม อยากจะทำ3ดาวตัวนี้จริงๆเลยผมขาดประมาณ3ตัว2ตัวเดียวหรือเปล่าน่าจะขาดตัวเดียวนะแต่ไม่รู้ว่าหาไม่เจอเลย ซื้อนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ยได้2ดาว1ตัวแล้วแย่ โอเคครับได้1ตัว ผมต้องการอีก1เฮ้ยผมเจอแล้วนี่ไง1บาทอุ้ยซื้อเลยแล้วกันไม่สนละ 3ดาวอุ้ย แต่ไม่มีของติดให้มันนะดิ แล้วเราจะได้ของแล้วตอนนี้ อุ้ยตัวเราโคตรเก่งแล้วว่ะ โคตรเก่งจริงเก่งจริงเก่งจริง อันนี้ไม่ได้อวยนะฮะ วีตัวนี้ใช้ว่ะพอดีเลย โอเคนะครับ เราต้องหาตัว นี้เฮ้ยอันนี้เอามาทำไมเนี่ยขายแม่งเลย นี่ด้วยเอามาทำไมนะขายเลย ลกกระเป๋าเนี่ย ขอต้องการตัวนั้นอีก1ตัวทันไหมวะ น่าจะหาทันหรอ แล้วตัวนี้1ตัวถือว่าดีอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งมันไปอยู่ไหนนะครับ ไอตัวเนี้ยจะทำ3ดาวเนี่ยผมได้1แล้วก็2นี่ก็2ดาวแล้วอีก1ตัวเนี่ย ถ้าได้ไปเราจะได้ไป3ดาวเลยอ้าย เฮ้ยเราลืมเก็บของนี่หว่าว่าอยู่ ทำไมได้แต่อันเนี้ย อันนี้ทำอะไรได้วะ ได้รับความเร็ว ที่สแตทซ้อนทับกันได้ทุกวิ ยูนิตของคุณได้การคูณความเสียหาย ตามพลังชีวิตที่สูงหุ้ยนี่ดีดีถ้าเลือดเราลดยิ่ง damage แรงไม่รู้กูคิดว่าดีไว้ก่อนนะครับ เคียตัวเดียวเองอ้ายมันไม่มีหรอวะ เฮ้ยมาแล้ว3ดาวหุ้ย แล้วผมควรเพิ่มตัวแทงเป็นอีกหนึ่งนะ ได้3ดาว1ตัวนะครับบอกเลยว่าโคตรเก่ง <coughs> เราอาจจะชนะไอ้ตัวที่หนึ่งได้ที่มันไฟลุกกันอ่ะอาจจะชนะได้นะ มาดีมาดิวะ พูดปุ๊บก็เจอเลยวะตัวไฟลุก ไม่น่าไหววะไอ้ข้างบนเนี่ยไม่น่าไหวจริง ดูมันตีเราดิโอ้โหมันตีอย่างเร็วเลย ถ้ามันตีเร็วขนาดนั้นวะ แล้วผมจะสู้ไหวได้ยังไงเนี่ย มันใช้ดาบตีเร็ว2อันหนูคือตัวมันเก่งไงตัวเราไม่ได้โหดไง ไหวไหมวะไม่รู้ว่ะ น่าจะไหวอยู่มั้ง คนนี้น่ะไหวแต่ไอ้เจ้าบน2คนน่ะไม่ไหวผมไม่ไหวจริงๆอ่ะมันโหดเกินไปอ่ะ ผมอยากได้ตัวนี้3ดาวจริงๆแล้วจะได้ถึกอะไรเงี้ย นี่ครับผมควรหยิบไอ้เนี่ย เพื่อมาทำดาบตีเร็วใช่ต้องไปหยิบสร้อยนะ โอ้ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าจะได้หยิบไหมถ้ามันโดนแย่งก็ชิบหายนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะผมบอกเลยผมได้มาละแต่ตอนนี้เราขาชิ้นเดียวนะ นี่ทำอะไรได้ไม่เว้ย เพิ่มพลังเวทเหรอ ตอนนี้มันตีไม่จริงเหรอมันตีอันนั้นหน่อย เฮ้ย โอเคครับ เราชนะไปอีกหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ damage ทั้งหมดก็คือ 6,000 นะครับ ตัวเขาเยอะมากนะ ผมบอกเลย นี่ตัวอะไรนะ ตัว3 บาทแล้วก็ขายเอาตังค์ดีน้อง ตึ๊ด เฮ้ย ได้มาหนึ่งแล้ว วันนี้ได้ตีสินะ ไม่รู้ว่าเดาไว้งั้นแหละ ตึ๊ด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  เฮ้ย แช่แข็ง ทำไมถึงแช่แข็งวะ เฮ้ย มันแช่แข็ง อ๋อ ตัวมันไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราไม่ได้แช่แข็งมันนะคือตัวมันแช่แข็งเราตอนนี้ เราจะไหวนะครับ เพราะว่าค่อนข้างโหดเลยอ้าย ไหวแน่แม่จ๋าครับ อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะผมคิดว่าเราไม่สามารถตีไอ้ตัวข้างบนได้นะ ไอ้นั่นนะ ต้องหา สิ่งที่ควรหานะครับ หรือว่ากูแค่ทำ3 ดาวอีกหนึ่งตัววะ แต่ไม่เจอวะดวงไม่ดี พอได้เลยทองมา เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เมื่อกี้เราต้องใช้อะไรกับอะไรวะถึงจะได้ถ้าสร้อยผสมกับสร้อยละ แต่ผมต้องการตีเร็วไม่ใช่หรอวะ ดูก่อนว่าตัวละครเราใช้เปล่าไอ้ปืนนะไม่ใช่ตัวละครเราไม่ใช้ปืน ผมเอาตัวนี้ไปให้กับตัวไหนได้บ้างวะเก็บก่อนไปนะ เฮ้ย ผมได้ตะหลิวทองคำว่ะ ตกใจนะเนี่ย ทำอะไรได้อะ แพ้ตัวไหนอีกแล้วเนี่ย น่าจะไอตัว40 94ข้างบนนะแต่ผมได้ตะหลิวทองคำมานะ ได้แล้ว โอเค ไม่แล้วไอ้สร้อยนี่เราจะใส่ทำไม ต้องควรถอดแล้วใส่ใหม่ดีกว่า ไม่รู้แต่กูใส่ไปก่อนแล้วกัน มันไม่เก่งหรอมั้งอันนี้ทำอะไรได้วะ สู้ด้วยไม่ไหวจริงครับแม่งเริ่มติดเกมละกูเล่นไม่เป็นนั่นแหละประเด็น ได้3ดาว1ตัวแล้วครับ โอ้ลองตีนี่ดิ โอ้ได้สร้อยที่นี่กลับมาว่ะ ไม่รู้ตะหลิวนี่ทำอะไรได้นะ จะแพ้แล้วเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือ20นะครับ เฮ้ยผมได้เข้าเลยเหรอเนี่ย ผมควรเลือกอะไรดี อะไรดีนะ จะมีอุปกรณ์ดีๆเน้นๆเลย ผมเจอละสิ่งที่ผมควรเลือกนะ ผมไม่รู้จะได้ไหมถ้ามีแต่คนแย่งผมก็ไม่ได้นะครับ เอ้า อันนี้ก็ได้ ผมได้อะไรมาดาบดูดเลือดวะ ผมจำได้ไอเนี่ยผมเคยอ่านพาสซีฟมันอยู่ เฮ้ยผมได้ของดีว่ะ ถอดก่อนฟึบ ตอนนี้ใส่ นี้ใส่ฟึบแล้วก็ธนูนี้มาใส่ฟึบ แล้วก็ตะหลิวตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่กูใส่ไปก่อนแล้วกัน เพราะเราไม่มีทางเลือกแล้วต้องใส่ละ ที่ต้องใส่ให้สุดนะครับ อยู่ที่คำว่าไปดูว่าเราจะรอดไหมนะ ตัวมันโดนแช่แข็งว่ะไอ้ โอ้ไม่น่าไหวว่ะแพ้ละ ตึมเหลือเท่าไหร่ไม่เหลือเท่าไหร่ คุกโอ้โหยังเหลือไม่รอดมาได้นะ ต้องลากอัพเวลก่อนไหม ไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อนี่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยวัสลินว่ะ ไม่รู้ดูรายละเอียดไหม ดูไม่ได้ว่ะเอานี้แล้วกัน แค่แข่งอีกแล้ว หรือว่าเราจะชนะเอา5 ดาวมาตัวเดียวชนะเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย ผมแก้แค้นคุณได้แล้ว <laughs> ขอบใจหลายๆตอนนี้เก่งไหมวะไม่รู้ว่าแต่แม่งผมมาติดปุ๊บโหดเลยอะโหดทันทีอะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเพื่ออะไรทำไมตัวมันใหญ่อย่างวะ เฮ้ยผมควรซื้อนี้มาด้วยไหม5 ดาวมันผมซื้อมาแล้วไม่เก่งทุกตัวดิ ต้องใส่หรือเปล่าหรือต้องใช้หรือว่าต้องใช้เปล่าไอ้ อันนี้ควรเอาอะไรวะเกาะไหม ยังก็ต้องเอาเกาะนะเพราะว่าไอเทมที่เราขาดอยู่ตอนนี้ก็คือเกาะ แล้วก็เอาเกาะอีกนิดนึงแล้วมาดูเกาะนะว่า ไอตัวไหนใช้เกาะอันไหนนะ ไอตัวนี้ดูเหมือนว่าจะใช้เกาะอันนี้นะครับ แล้วกูถามไปทำเหี้ยเลยนะ ผมต้องเลือกของด้วยกัน เลือกเร็วๆดิ โอเค มีก้อนน้ำแข็งอยู่ เลือกมานะครับ เดี๋ยวเราจะอย่าโลกนะครับ โลกละแพ้แน่ บอกเลย เอานี่ใส่ไป พลังเวทนะครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว <coughs> ถ้าแพ้ ก็แค่ปิดคลิป <laughs> โอเคครับ แพ้นะ โอเคครับ คลิปนี้ผมว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าผมเล่นไปก็ไม่ได้ที่หนึ่ง เพราะว่ากูขี้กากนะครับ ถ้าใครมีเทคนิคดีๆ หรือว่ามีเทคนิคที่ทำให้ผมนั้น มีการเล่นและโหดขึ้นนะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บาย
นาครอนซิกแซกซิกกะซุกซุกกะแซกนกกะซิกลบรถเงาปลบรถแม่ลบฟุตบา